รายการ M Focus เทปนี้มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ เริ่มข่าวแรกกับบรรยากาศของการเปิดโหมดฮิลรับความมันจาก Leo Heart Face จากศิลปินทั้ง 6 วง บีมณภัสสร อะตอมชนะกัน โพลีแคท แหลมสมพล นนทนนท์และวงเคลียร์ค่ะ
จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็นไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักครั้ง No no รักใครสักคนฝืนใจได้หรือเปล่า หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้เหตุผลให้เขาเธอไป เพราะรักแต่เธอจะไม่ยอมแม้แต่น้อย เขากังวลแม้แต่น้อยที่เธอเลยยินดีให้เขานั้นเดินไป มันไม่ใช่เรื่องนั้นที่จะทำ ในทุกที่ที่เคยไป ที่จะได้พบใครคนนั้น ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งงานที่อยากจะชวนไปสัมผัสกับบริษัท Impact Exhibition Management จำกัด จัดงาน Happy Hours Wine Tasting and Craft Beer หรือชั่วโมงแห่งความสุขของคนรักการดื่มไวน์และคราฟต์เบียร์ระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายน 2567 ณ ร้านอาหารบิสโตรเดอแชมเปญบริเวณชั้น 2 อาคาร Challenger 3 Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นจุดนัดพบแห่งใหม่ของกลุ่มผู้ชื่นชอบการดื่มไวน์ได้มาร่วมดื่มด่ำกับไวน์หลากหลายรสชาติ อีกทั้งเปิดโอกาสให้ได้ซื้อกลับในราคาพิเศษลดสูงสุด 50%
เซลล์ขายไวน์แบบเป็นขวดครับ ซึ่งเรารวบรวมมากว่า 12,000 ขวด และมากกว่า 70-80 ฉลากครับ จากทั่วโลกที่เรา Import เข้ามารวมถึง เรายังมีในส่วนที่เป็นคราฟต์เบียร์ครับ ท่านจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศการดื่มไวน์พร้อมกับอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ สามารถมาเจอกันได้ที่ Impact Challenger นะครับ ชั้น 2 นะครับ ร้าน Bistro de Champagne นะครับ อยู่ตรงข้ามกับงานมอเตอร์โชว์เลยครับ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมพลังความรักความสามัคคี ร่วมใจการจัดงานคืนสู่เหย้า 107 ปีจุฬา พระคุณแนบไว้นิรันดร นิสิตเก่าและปัจจุบัน พร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพู รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 สืบสู่รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ณ สนามหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬานะครับก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะตลอดช่วง ทั้งปีนะครับ อันนี้คืองานคืนสู่เหย้านะฮะ ถัดไปก็เป็นงานปิยราชานุสรณ์ซึ่งจัดใน วันที่ 23 ตุลานะครับอันนั้นก็หลักๆเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 5 นะครับ
นายวันอยู่บำรุงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานรณรงค์สงกรานต์สุขใจส้วมสาธารณะไทย สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน โดยมีอาชวินอยู่บำรุง Happy Toilet Ambassador คนใหม่ และผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมือง ร่วมงานณท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร โดยย้ำขอให้ผู้ใช้บริการส้วมสาธารณะ สร้างพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้องอีกด้วยค่ะ
ห้องน้ำมาตรฐานจะต้องมีโลโก้ HAS ซึ่ง ทุกท่านต้องมั่นใจได้เลยครับว่าห้องนั้นได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าผ่านความสะอาดความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะฮะซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าห้องน้ำนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ สะอาดแล้วครับ
บริษัท Risk Aesthetic จำกัดผู้นำเข้าไหม iTest ไหม PDO แบบ Exclusive จากประเทศเกาหลี จัดงานใหญ่ iTest Masterclass โดยไหม iTest ที่นำมาจัดเวิร์กช็อปในครั้งนี้มีตั้งแต่ไหมที่ช่วยนำมาเติมเต็มหน้าผาก เติมเต็มใต้ตา เติมเต็มร่องแก้ม กำจัดเหนียงที่คอ หรือแม้กระทั่งรุ่นที่นำมาใช้ยกคิ้วให้เท่ากันค่ะ
เป็นการรวมเรื่องราวของการใช้ไหม iThread นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายซีรีส์ครับ เราได้รับเกียรติจาก speaker อาจารย์คุณวุฒิหลายท่านมากนะครับ ในการร้อยเรียงเรื่องของการร้อยไหมประโยชน์ของเขา ข้อควรระวัง แล้วก็เทคนิคนะครับ
Standard ในการที่เราจะวางตัวไหมเนี่ยอย่างมี standard นะครับว่าเราจะวาง guideline แบบไหนทำให้คุณหมอเนี่ยที่นำไปใช้นะครับสามารถใช้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของ complication อื่นๆนะครับจากการฉีดตัว HA filler ได้ครับ
ทรงที่สำหรับคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ เก็บเนื้อจมูกให้แน่นให้เล็กลงนะคะ โดยที่ไม่ต้องการซิลิโคนค่ะ จะดูธรรมชาติค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ M Focus ติดตามข่าวสารสาระดีๆได้ทาง M Channel ในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ